ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงหลังใช้เงินไปร่วม 518 ล้านปอนด์กับจอห์น เมอร์เทอร์ หลังอำลาตำแหน่งผอ.สโมสรปีศาจแดง เรามาดูกันว่ามีใครบ้างที่โชว์ฟอร์มคุ้มค่าหรือคุ้มคลั่ง โดยคลิปนี้จะว่ากันเรื่อง 10 อันดับแรกที่เสียเปล่า อันดับที่ 10 ทอม ฮีตัน ได้กลับสู่รั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบฟรีๆ ในปี 2021 หลังหมดสัญญากับแอสตันวิลล่า แต่มีสถานะเป็นเพียงแค่นายทวารมือ 3 ของทีม อันดับที่ 9 แจ็ค บัตแลนด์ ถูกยืมมาจากคริสตัลพาเลซในเดือนมกราคมปี 2023 แต่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดง เลยแม้แต่เกมเดียวในทุกรายการ อันดับที่ 8 เซจิโอ เลกิลอน ถูกยืมมาเพื่อแก้ปัญหาลุค ชอ กับไทเรลมาลาเซียที่บาดเจ็บ แต่ดาวเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ดันบาดเจ็บเช่นกัน จนทำให้ดิโอโก ดาโลต้องย้ายมาเล่นแบ็กซ้ายขัดตาทัพ อันดับที่ 7 อัลไตบายินดี ถูกดึงมาจากเฟเนบาเช่ด้วยค่าตัว 4.2 ล้านปอนด์ แต่แทบจะไม่ได้รับโอกาสจากเทนฮาก แม้จะมีช่วงเวลาที่อังเดรโอนาน่ามีผลงานย่ำแย่ก็ตาม อันดับที่ 6 มาร์ติน ดูบราฟกา ถูกยืมมาจากนิวคาสเซิลในราคา 2 ล้านปอนด์ แม้ทีมจะได้ถ้วยคาราบาวคัพในปี 2023 แต่เจ้าตัวเป็นคนเดียวที่ผิดหวัง เพราะต้นสังกัดแท้จริงคือคู่ชิงในวันนั้นนั่นเอง อันดับที่ 5 ไทเรลมาลาเซีย ย้ายมาแย่งตำแหน่งไปจากลุค ชอได้ตั้งแต่แรก แต่ดันบาดเจ็บยาวอย่างไม่น่าเชื่อ ยังดีที่ว่าแมนยูจ่ายค่าตัวอดีตกองหลังเฟเยนูร์ดเพียงแค่ 13 ล้านปอนด์ อันดับที่ 4 โซฟิยาน อัมราบัต ชัดเจนว่าเจ้าของค่ายืม 8.5 ล้านปอนด์จากสโมสรฟิออเรนติน่าใช้เป็นเรือเกลือ และเอาดีในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ อันดับ 3 เมสันเมาท์หลังย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว 55.4 ล้านปอนด์ก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บยาว จนทำให้กองกลางทีมชาติอังกฤษกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายในซีซั่นนี้ อันดับ 2 แอนโทนีเข้าสู่ซีซั่นที่ 2 กับสตาร์ทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจ้าของค่าตัว 80 ล้านปอนด์แต่ไม่มีวี่แววว่าจะตอบแทนต้นสังกัดได้อย่างที่ควรจะเป็น และอันดับที่ 1 จาดอนซานโชเหมือนจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม แต่สุดท้ายเจ้าของค่าตัว 76.5 ล้านปอนด์ไม่อาจจะไล่เพลงเตะได้เหมือนกับตอนที่อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนจะมีปัญหากับอีริกเทนฮากจนถูกดองยาว และย้ายกลับไปร่วมทีมเสือเหลืองแบบยืมตัว